ถึงเยาวราชแล้ว พิมพ์อยากทานอะไรดีคะ
พิมพ์ยังนึกไม่ออกเลยค่ะ เราเดินดูไปเรื่อยๆก่อนได้ไหมคะคุณแม่
ได้สิคะ
เอ๊ะ นั่นเขากำลังคั่วกาแฟกันใช่ไหมคะคุณแม่
ไม่ใช่ลูก เขากำลังคั่วเกาลัดค่ะ และที่ลูกเห็นเป็นสีดำๆนั่นก็คือกากกาแฟ
แล้วทำไมต้องเอากากกาแฟมาคั่วกับเกาลัดด้วยล่ะคะ
เพราะช่วยเก็บความร้อนไว้ได้นาน ช่วยให้เกาลัดสุกเข้าถึงเนื้อข้างใน และมีกลิ่นหอมค่ะ
ร้านอาหารตรงนั้นน่าทานจัง เราทานร้านนี้กันนะคะ
พิมพ์สั่งอะไรดีคะ
พิมพ์เอากอยซีหมี่กับขนมจีบค่ะ
ส่วนฉันขอก๋วยจั๊บที่หนึ่งค่ะ
น่าทานจังเลยค่ะคุณแม่
พิมพ์รู้ไหมคะว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้ รวมทั้งเกาลัดที่พิมพ์ได้เห็นระหว่างทางเดินนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารที่ชาวจีนนำมาเผยแพร่ในประเทศไทยเราทั้งสิ้น
ถ้าอย่างนั้นคนที่เผยแพร่อารยธรรมจีนในประเทศไทย ก็มาจากชาวจีนที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ไทยและประเทศเพื่อนบ้านในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการติดต่อค้าขายกับจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณเหมือนกัน ผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่อารยธรรมจีนเข้ามาในดินแดนไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ก็คือพ่อค้าชาวจีน พระภิกษุ และนักการทูต โดยใช้เส้นทางทั้งทางบกและทางน้ำ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเส้นทางทางบกและทางน้ำใช้เส้นทางใด เราไปหาความรู้เพิ่มเติมกันในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สวัสดีค่ะน้องๆ เส้นทางบกคือเส้นทางบนภาคพื้นทวีป ได้แก่ ทางตอนเหนือของประเทศพม่าและเวียดนามในปัจจุบัน ส่วนเส้นทางน้ำนั้นเริ่มต้นจากเมืองท่าริมแม่น้ำโขงของหยุนหนานหรือยูนนานในปัจจุบัน ถึงเมืองท่าบริเวณปากแม่น้ำโขง ประเทศเวียดนาม และนอกจากนี้ยังมีเส้นทางทางทะเล ใช้เดินเรือสำเภาจากเมืองทางตอนใต้ของจีน เลียบชายฝั่งลงมาจนถึงช่องแคบมะละกา
คุณแม่คะ แล้วหลักฐานที่แสดงถึงการเข้ามาของอารยธรรมจีนในประเทศของเรา และประเทศในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอะไรบ้างล่ะคะ
หลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการติดต่อระหว่างจีนกับคนในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือจดหมายเหตุซึ่งเป็นบันทึกของทูตจีนที่เข้ามาติดต่อกับกษัตริย์ฟูนันและอาณาจักรขอมหรือประเทศกัมพูชาในปัจจุบันเมื่อพันกว่าปีมาแล้ว รวมถึงซากเรือสำเภาที่มีเครื่องถ้วยชามบรรทุกมาพบอยู่ตามเมืองท่าต่างๆในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะ ลูกรู้ไหมคะว่าคนไทยเรารับเอาประเพณีบางอย่างของจีนมาผสมผสานกับประเพณีของสังคมไทย เช่นรับเอาลัทธิขงจื๊อที่เน้นการเคารพบูชาบรรพบุรุษเป็นต้น โดยลัทธินี้ได้ก่อให้เกิดขนบธรรมเนียมประเพณีหลายอย่างในประเทศไทย เช่น พิธีไหว้เจ้า ตรุษจีน พิธีกินเจ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายที่จะสอนให้คนเป็นคนดี คือมีความกตัญญูและมีความเมตตาต่อสัตว์
พิมพ์เคยเห็นเขาเชิดสิงโตและแห่มังกรช่วงตรุษจีน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าการเชิดสิงโตและแห่มังกรเนี่ย เราเป็นอารยธรรมจีนที่เผยแผ่เข้ามาในบ้านเราใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะ นอกจากการเชิดสิงโตและแห่มังกรแล้ว งิ้วก็ถือเป็นการแสดงที่เรารับอารยธรรมมาจากจีนด้วยค่ะ มีบางวัดที่ได้รับอิทธิพลของสถาปัตยกรรมแบบจีน เห็นได้จากการที่มีมังกรประดับอาคารและหลังคา อีกทั้งยังมีงานปูนปั้นลายดอกไม้ประดับ ซึ่งเรานำมาประดับโบสถ์หรือวิหาร เช่น ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม และวัดราชโอรสาราม ซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่สามก็เช่นกัน นอกจากสถาปัตยกรรมแล้ว เครื่องดนตรีหลายชนิดที่แพร่หลายในประเทศไทย ก็ได้รับอารยธรรมจากจีนนะคะ เช่น ฉาบ กลอง รวมทั้งขิมที่ลูกเรียนในชั่วโมงดนตรี ก็เป็นเครื่องดนตรีที่ได้รับอารยธรรมจากจีนเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเราจะรับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมาหลายด้านเลย
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ คำบางคำที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็มีที่มาจากภาษาจีน เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ผักคะน้า
ในเมื่อเรารับอิทธิพลทางด้านภาษาจากจีนแล้ว ก็แสดงว่าจะต้องมีวรรณกรรมที่เราได้รับอิทธิพลจากจีนด้วยใช่ไหมคะ เพราะภาษากับวรรณกรรมมักจะมาคู่กัน
เก่งมากค่ะพิมพ์ วรรณกรรมที่เราได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีนก็คือ สามก๊กกับไซอิ๋ว รวมถึงด้านอาหารที่เรากำลังจะทานกันด้วยนะคะ อาหารจีนนั้นส่วนใหญ่จะเน้นการย่าง ผัด ต้ม และส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ทำจากเส้น อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว โกยซีหมี่ที่พิมพ์สั่ง และก๋วยจั๊บของแม่เป็นต้นค่ะ เอาละค่ะ แม่ว่าเรามาทานอาหารกันก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเย็นหมด แล้วเดี๋ยวแม่พาพิมพ์ไปไหว้ศาลเจ้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนกลับบ้าน ระหว่างที่แม่กับพิมพ์กำลังรับประทานอาหารอยู่นั้น เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ หากน้องๆสนใจ สามารถคลิกที่ปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลยค่ะ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ใครคือผู้นำอารยธรรมจีนเข้าสู่ประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถูกต้องค่ะ ข้อใดแสดงถึงลักษณะของสถาปัตยกรรมที่ไทยได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีน เก่งมากค่ะ ฮะเก๋าเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีนด้านใด
ใช่แล้วครับ
ข้อใดเป็นวรรณกรรมที่มีที่มาจากประเทศจีน ถูกต้องค่ะ เจ้าแม่กวนอิมแสดงถึงอิทธิพลของจีนด้านใด เยี่ยมไปเลยค่ะ เรามาดูคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะคะ ในข้อแรกนั้น ใครคือผู้เผยแผ่อารยธรรมจีนเข้าสู่ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำตอบก็คือ พ่อค้าและนักการทูตชาวจีนค่ะ เนื่องจากชาวจีนมีการเข้ามาติดต่อค้าขายกับประเทศไทยและประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านเส้นทางสายไหมและเส้นทางเดินเรือสำเภา ข้อที่สอง ข้อใดแสดงถึงลักษณะของสถาปัตยกรรมที่ไทยได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมจีน คำตอบก็คือ มังกรประดับอาคารและหลังคาค่ะ เนื่องจากมังกรประดับอาคารและหลังคาเป็นอิทธิพลของอารยธรรมจีนด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์ และวรรณกรรม ข้อที่สาม ฮักเก๋า เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมจีนด้านใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือวัฒนธรรมด้านอาหารค่ะ เนื่องจากอาหารจีนจะเน้นการย่าง นึ่ง ต้ม และเน้นอาหารประเภทเส้นค่ะ ข้อที่สี่ ข้อใดเป็นวรรณกรรมที่มีที่มาจากประเทศจีน คำตอบก็คือ ไซอิ๋วค่ะ ส่วนรามเกียรติ์เป็นวรรณคดีของอินเดีย ส่วนสังทองและเงาะป่าเป็นวรรณกรรมของไทยค่ะ ข้อสุดท้าย เจ้าแม่กวนอิมแสดงถึงอิทธิพลของจีนด้านใด คำตอบก็คือ อิทธิพลของอารยธรรมจีนด้านลัทธิความเชื่อค่ะ เนื่องจากคนไทยนับถือเจ้าแม่กวนอิมในฐานะพระโพธิสัตว์ที่คอยโปรดเหล่ามนุษย์ให้พ้นจากความทุกข์และถือเป็นชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าด้วยค่ะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวเราไปศาลเจ้ากัน แล้วเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระขอพรก่อนกลับบ้านกันนะลูก
ค่ะแม่ ไว้วันหยุดหน้า คุณแม่พาพิมพ์มาเที่ยวอีกนะคะ
ได้เลยค่ะ น้องๆ คะ เราตามพิมพ์กับแม่เข้าไปไหว้พระขอพรข้างในกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ